Happy New Year สวัสดีปีใหม่ Block TH ฉลองด้วยการจัด flash sale แบบคุ้มๆ ลดราคามินิเกมที่มี unit สุด rare เป็นของรางวัล ถ้าใครอยากได้ของขวัญปีใหม่ที่คุ้มๆแบบนี้ก็มาจัดกันเลยที่ Block TH สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่ของเกม Toilet Tower Defense นะทุกคน ต้องบอกว่าวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นนี่หรือเปล่า map ล็อบบี้ใหม่คือบอกเลยว่ามันร่มรื่นมากกว่าเดิมเห็นไหม ทุกอย่างมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมนี้เลยทุกคน Saint Patrick Day หรือว่าวันนักบุญแพทริกนั่นเองนะ และแน่นอนครับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สายฟรีอย่างเราต้องดีใจแน่นอนนะทุกคน และที่สำคัญของการอัปเดตครั้งนี้มีการ remap ใหม่ถึง3 map ด้วยกันได้แก่ map ล็อบบี้ที่ผมกำลังวิ่งวิ่งอยู่นี่แหละ ทุกคนเห็นไหมมันแปลกตาไปใช่ไหมและอันต่อไปนะครับก็คือนี่เลย Desert หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ map ทะเลทรายที่เราคุ้นชินกันมาก่อนนั่นเอง มีการ remap ใหม่บอกเลยว่าสวยมากขึ้นนะครับทุกคนดูดิดูเหมือนแบบตอนนี้ผมอยู่ในหนังคาวบอยอะไรสักอย่างเลยนะ และทางด้านหลังของ map เนี่ยก็มี UFO อยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนนี่เห็นไหม UFO อย่างเท่เลย และถ้าเรามองวิวจากตรงนี้นะครับคือมันสวยมากจริงๆ และ map ต่อไปที่มีการ remap ก็คือ map นี้เลยทุกคน Camera Man HQ บอกเลยว่า map นี้เปลี่ยนไปเยอะมากๆ แทบจะจำไม่ได้เลยทีเดียว ผมรู้สึกว่า map นี้มันสบายตาขึ้น แล้วก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมดูดิ คือมันสวยขึ้นมากๆเลยเหมือนเราอยู่ในโดมหรือว่าห้องแลบปฏิบัติการอะไรสักอย่างเลยนะครับผมทุกคน แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์กับ map ใหม่ก็คือ ของฟรีที่มาพร้อมกับกิจกรรม Saint Patrick Day นั่นเอง ก็จะมีทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะครับ แล้ว 3 ตัวนี้เอามาจากไหน เอามายังไงยากหรือเปล่า เพียงแค่ทุกคนมาที่ตรงนี้เลยนะครับ กิจกรรม Saint Patrick Day Event ตรงนี้นะ เพียงแค่เดินเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะพบกับกิจกรรมนะ เพียงแค่เราสะสมดอก Cloverfield แล้วก็นำมาแลกกล่องเหล่านี้นะครับทุกคน คือ 10 แต้มจะแลกได้ 1 กล่องนั่นเอง คือบอกเลยว่าง่ายมาก เพื่อนๆสามารถแลกได้ตั้งแต่ 1 กล่อง ไปจนถึง 25 กล่องด้วยกันนะทุกคน แล้วเจ้าตัวฮีโร่ในกล่องคือมีแค่ 2 ตัว ตัวที่เกลือที่สุดก็คือ Lucky Speaker Man นะ แต่ damage เป็น AOE ทำ damage ได้ถึง 2,000 เลย และเจ้าตัวนี้นะครับ Titan Clover Man ทำ damage ได้มากถึง 65,000 damage เฮ้ย เฮ้ย คือมันเยอะจริงนะ มันเยอะพอๆกับ Sinister ที่ผมใช้ประจำเลยนะทุกคน เดี๋ยวนะ Sinister Titan TV Man ตัวนี้นะครับผมได้มาจากกิจกรรมปีใหม่นะทุกคน อันนี้ทำ damage ได้มากถึง 60,000 damage ต่อวินาที ซึ่งมันน้อยกว่าอีกนะทุกคน และดังนั้นผมจะต้องเอาตัวนี้ให้ได้นะ และที่สำคัญมันทำ damage แบบ AOE ด้วย และถ้าใครที่ไม่ชอบเสี่ยงดวงนะครับ ก็ยังมีเจ้าตัวนี้นะ Leprechaun Camera Man เจ้าตัวนี้เพียงแค่เราสะสมให้ครบ 100 ดอก Cloverfield นะครับ แล้วก็มาแลกได้แบบฟรีๆเลย ตัวนี้ผมจะต้องเอามาให้ได้เช่นกัน แล้วดอก Cloverfield เอามาจากไหน เพียงแค่กดตรงนี้เลย Get Cloverfield เราก็จะเจอกับรายละเอียดมากมายนะ ถ้าเราเล่น Easy เนี่ย เราก็จะได้เพียงแค่ 1 ดอก โอ้ยมันน้อยมากเลยนะเนี่ย ถ้าเล่น Medium เราก็จะได้ 2 ดอก โหมด Hard เราจะได้ 5 ดอก และโหมด Nightmare เราจะได้จำนวน 10 ดอกด้วยกัน เฮ้ย อันนี้คือมันเยอะมากๆเลยนะ และแน่นอนผมจะไปเล่น Nightmare แล้วถ้าหากเราไปเล่น Endless Mode ล่ะ1ถึง40 นะครับ เราจะได้เพียงแค่ 3 ดอกเท่านั้น คือมันน้อยมาก wave ที่ 50ถึง80 เราจะได้เพียงแค่ 5 ดอกเท่านั้น โอ้โห ผมจะมีปัญญาไปถึงไหมเนี่ย และ Endless Mode wave ที่ 90 บวกก็จะได้เพียงแค่ 10 แต้มเท่านั้นน่ะ โอ้โห คือน้อยเกิน ถ้าเพื่อนๆอยากคุ้มนะครับ ผมแนะนำให้มาเล่น Nightmare นะ เพราะว่าจะได้ถึง 10 ดอกด้วยกันเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเล่น Nightmare กันดีกว่า ผมจะเลือกเป็น Toilet City แล้วกัน เพราะว่า map นี้เนี่ยมันเล่นง่ายสุดๆนะครับ โอเค let's go นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกเป็น Nightmare เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เล่นตามสูตรของเราไปเลยนะครับ จนผ่านด่าน Nightmare ให้ได้นะทุกคนเนี่ยตอนนี้ผมเล่นมาถึง wave ที่ 23 แล้ว ส่วนตัวผมคิดว่า Sinister TV Man แค่เนี้ยมันก็โหดมากๆแล้วนะทุกคน เราสามารถไปลุยได้เกือบทุกด่านเลย และ Nightmare คือบอกเลยว่าง่ายไปเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคน ตามปกติแล้วเนี่ยเซตลง Nightmare ผมจะตามนี้เลยนะ ก็จะมี Sinister TV Man มีลำโพง Repair นะครับ มีตัวเงินซานต้านะ ส่วนตัวต้นเกมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น DJ Force Speaker Man นะครับ ตัวนี้ที่โดน nerf ไปเยอะมากๆแล้ว ต้องบอกว่า dev เขาแบบไม่รู้จะ nerf อะไรกันนักหนานะครับ คือตอนนี้มันแทบจะกากเลยนะทุกคน แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วตัวต้นเกมที่ผมชอบมากอีกตัวหนึ่งก็คือ Green Laser Camera ตัวนี้นะ คือบอกเลยว่าความพิเศษของมันเนี่ยครับ นอกจากจะยิงแรงแล้วก็ต่อเนื่องมากๆแล้วเนี่ย มันยังช่วย slow ศัตรูนะ ให้เราทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ นี่เห็นไหม มันช่วย slow ศัตรูแบบให้ศัตรูเดินช้า แล้วก็ให้ Sinister เนี่ยทำ damage นั่นเองนะครับ คือผมโคตรชอบแบบผมบอกเลย เพื่อนๆมีเซตไหนที่ดีกว่านี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างด้วยนะ ไม่ว่าจะพวก Toilet จะเลือดเยอะสักแค่ไหน ผมก็ผ่านมันไปได้แบบชิวๆ โอ้โห บอกเลยว่าไม่มีตัวไหนสามารถเอาชนะผมได้อย่างแน่นอนฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ผมมี Sinister ตั้ง 4 ตัวแล้วนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห โดนโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ว่า Speaker Repair ของเราฮะ บินไปซ่อม <laughs> ขยันเกิน ตัวนี้คือทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะทุกคน คือมันดีกว่าหมออีกนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เล่นมาจนถึง wave ที่ 49 แล้ว โอเค 49 แล้วนะทุกคน โอ้โห เลือดล้านหก เลือดล้านหกตอนนี้คือไหลเป็นน้ำ อุ้ย อุ้ย ไม่รอด ผมบอกเลย ไม่รอด เจอเซตนี้ของผมเข้าไป โอเค ถือว่า complete มาก ตานี้ เอาละผมจะทำการ อัพตัวไหนดีวะ ไม่รู้จะอัพตัวไหนแล้วเนี่ย เออ เต็มหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเช็คดูแล้วคือมันเต็มหมดแน่นอนฮะทุกคน ไหวชิว สบายมาก และที่สำคัญตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 50 แล้วนะครับ คือเลือดมันเยอะมากแต่ละตัวเลือดล้านแปดอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ <laughs> ไม่รู้จะเยอะไปไหนมา10 Buzzsaw ฮะ โอเค ตัวเลื่อยมาชื่อว่าอะไรวะเนี่ย ยาวเกิน มาแล้วครับตัวบอส Giant Smooth Toilet โอเค Giant Smooth เลือด2ล้านห้าโอ้โห ไม่รู้จะเยอะไปไหน แต่ว่าที่แน่ๆ เราผ่านไปได้แบบชิวๆ ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เรียบร้อยฮะ ผมสามารถเอาชนะมาได้ในนาทีที่ 16.49 นะครับผม แล้วก็ได้ดอก Cloverfield มาจำนวน 10 ดอกด้วยกัน เอ๊เรียบร้อย แล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะมาแลกของกันแล้วนะฮะ ที่กิจกรรม Saint Patrick Day ตรงนี้นะครับ ผมจะแลกจำนวน 5 กล่องด้วยกัน เพราะว่าผมได้ดอก Cloverfield มาจำนวน 50 ดอกนะทุกคน ผมเล่นไป 5 เกมแล้วใช้เวลานานมากเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดีกว่านี่นะฮะ เออโอ้โห ก็จะเป็นโถอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนโถหรือไหวะเนี่ย อ่ะ ในกล่องก็จะมีฮีโร่อยู่ 2 ตัวด้วยกัน มา เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะดวงดีหรือจะดวงเกลือ กล่องแรกฮะ มา สาธุ หวังว่าผมจะดวงดี ได้อะไร โอ้โห ได้ Speaker 99.9% แต่ไม่ใช่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะไม่ดีนะเว้ยทุกคน คือตัวนี้มันดีก็ดีแหละ เออ โอเค มา กล่องต่อไปนะฮะ กล่องที่2ครับผม กล่องที่2โอ้โห เหมือนเดิมยังเกลือเหมือนเดิม อีก 0.01% มันยังไม่มา แล้วผมเล่นเป็นชั่วโมงอ่ะ คือผมได้เกลือ ทุกคนผมคิดดู มันอยู่ไหนวะทุกคน เดี๋ยว Lucky Speaker Man อยู่ไหน เดี๋ยวนะ หาไม่เจอ เฮ้ย อยู่ในสีเหลืองก็ไม่มีหรอ สีแดงก็ไม่มี เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะทุกคนผมหาไม่เจอแฮะ เดี๋ยว ผมดูดีแล้วนะ หรือว่าผมตาถั่วสีฟ้าไม่เจอ เอ้ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่ที่สีเขียวนี่เองนะครับผม เป็นตัว Uncommon นั่นเอง แต่ว่าเป็นตัว Uncommon ที่ดีมาก โอเค เป็นตัวที่พิเศษมากๆอีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าดูดิ มีค่าสถานะเยอะมากๆเลยนะครับผมนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องที่3กันต่อเลยแล้วกันนะครับผม Let's go ฮะ กล่องที่3ฮะ โอ้โห เหมือนเดิมฮะ ยังเกลืออยู่ครับผม มีคนมาดูด้วย เจคอบ นี่นายมาดูความเกลือของเราใช่ไหมเพื่อน โอเค ไม่เป็นไร ถึงแม้ตอนนี้เราจะยังไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าผมจะต้องได้แน่นอนในอนาคต อ่ะ เปิดเลยนะฮะ กล่องที่4 เจคอบ นายช่วยเราหน่อยเพื่อน เจคอบ แล้วมันมากระโดด มันน่าจะเยาะเย้ยผมว่า โอ้โห เพื่อนดูเกลือว่ะอะไรประมาณนี้นะ โอเค กล่องสุดท้ายเจคอบ นี่ นายมาดูกล่องนี้เราจะต้อง โอ้โห เกลือเหมือนเดิม สภาพดวงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าไหนๆเจคอบมันก็ช่วยมาลุ้นกับเราแล้ว ผมจะให้มันตัวหนึ่งแล้วกัน โอเค เอาไปเลยเจคอบ อ่ะ เราจะให้ตัวหนึ่งกับนาย เอาไปเลย นี่เจคอบ แล้วมันก็เอาจริงด้วยนะ <laughs> โอเค ถ้าจะเกลือขนาดนี้ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนได้ตัวโหดแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วย ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ได้แต่ตัวเกลือ เฮ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
Baby shorty where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน